หักเลย
สบายดีเบิ่งน้อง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  สบายดีเบิดสุขุสุคน
เออมาละ
พอกันตอน
โอ้ย ลงลง
บ่ายพี่น้องเอ้ย พอกันตอนบ่าย
นี่มามามาพี่พี่พี่นี่นี่นี่
สองสาวเอาน้องอะไรเนี่ย
เขียว โอ้ย
คุณว่าน้องจอมแสบ เอ้ยสบายดีสบายดี ทุทุทุสบายดีป้าลุงเห็นป่ะ สบายดีป้าลุง
มาแน่
เพิ่นบ่สนใจแล้วครับ
มนุษย์โลกเขียวถ้าเธอออกฉันหน่อยนะ จะทันว่า
กินเที่ยงพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งอีกแล้วมันนะ
ลงสู่บ้านๆจ้า กินเยอะๆ
ลมลมพี่น้องเอ้ยลมลมแห้งอะไรเรา
มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ ตอนนี้กระถิน โรยลงไป แนวแซะพี่น้องจ้า
โอ้สบายดีสบายดี เออ
เออเห็นแล้ว อ้าคนน้อยหอกคอแล้วนะเพิ่นนี่
อืม
สบายดีเลยนะ
เอางัวไปเรียน
ใช้งัวเด้ นี่งัวนี่เอาบ่อบ่อนี่
เอาเนี่ยเอาไปเรียนอันอย่างหนึ่งก็พอ
เอาบ่อเอาบ่อ
อ้าว
อืมอืม อืมอืม อืม
ทานน้ำเด้อ
เดือนตา
มาเด้อพี่น้อง
สบายดีป่าลุ
สบายดี
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเลยจ้า
งมากินข้าวนำกันเด้อจ้าป่าลุงมากินข้าวนำน้องเนยเด้อจ้าป่าลุงมากินข้าวนำมากินข้าวนำน้องธันวามากินข้าวนำแม่น้ำเด้อจ้า
อ่ะ อืม น้อง
อืม
โอ้
ๆน้องนาชาดิ
สวัสดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
หมดหมดหมด
งั้นมาอีกนะจ๊ะ
หมดหลาย
ทำงานงั้นเขาอีกมาอีก ทำตกเลยแล้วเนอะ อ่ะฮะเอ้ยได้ไหมป่อนเออ
อะไร
อะไรเอ่ย กิน
ไม่หาเอาเอาไข่ปูให้เพิ่นกินเพิ่นบอกกิน
อืม
นี่ไข่ปูอะ
ข้าวกิน บอกว่านอกจาก กระเป๋ายังข้าวกินเคย
ว่าสิหยิบเอาปลาทูว่าสิมาหยิบเอาอันนี้มา
แซ่บแซ่บ กินแล้วกินแล้ว
นี่เอาตัวนี้ก็ได้จ้ะ
กินน้ำกันอยู่แล้ว
เออ
เออบักอะยังลูกเส้นอะไร
เออ
เออบ่ได้ลูกมันเผ็ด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 
อืมอยากกินเผ็ดนะหายอ่ะ
เออ
บ่ลูกบ่กินกะยาเผ็ดนะ
เอาขึ้นเสร็จขึ้นมา
กินกะยาลูกบ่กินกะยาลูกมันบ่แม่นเผ็ดมาห้ามได้ค่ะ
บอกฟัง
เออ
บ่นี่นี่นี่เขาบอกอะไรเนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
กินข้าวก่อนลูก แซ่บบ่ห้องปลาลูกมากินได้ไหมบ่บ่แอะแอะผูลูกไปผูนะอืมพูดไปทำไมยาผูตั้งพอเอาไว้ก่อน
อืม อยากจุบมันน่ะ
น้องเห็นอยู่
อืมเห็นมัน
เส้นมาจากฝั่งไทยผม อืมบ่เอาลูกบ่เอา
น้ำจีน
เฮ้ยเขาอยากให้เขา
แม่ใส่น้ำปลาให้บ่ค่ะ
คนหมักเสร็จแล้วเนี่ย
มาเสียตอนท้องที่ผู้เสีย ผู้ผมได้ผูกเอากะโหลมาให้แม่เด้อกะโหลที่สุดผมว่า เอามา มาให้แม่เด้อ มาให้แม่เด้อ กะโหลที่สุดมาให้แม่เด้อ กลับมาจะหาเขียดยังเมื่อยเรา กินข้าวกินกันเด้อ ผูไก่ผูไก่ไก่มันอ่อน ในท้ายโตเดี๋ยว
ออกเบิด
อ่าเลยใส่สอยข้ามขึ้นเสียเรื่องเออเหอะเธอ
มันจะทั้ง กินเสร็จเดี๋ยว
กินเสียนมาอ่างนอกเลย
ฮะ อืม ไม่ไหว
อืมอืมแบบ
น้องเขาจ้องเลย
โอ้ยน้องก็อื้อๆอยู่
บ่บ่นะ พอกินเลย
เลือดพยากน้องก็อยากเนาะ
บ่บ่ลูกบ่บ่มันเผ็ดลูกมันเผ็ดนี่เบิ่งนี่
เฮ้ยเอาไปกิน
เปลี่ยนซะก่อน
เบิ่งเบิ่ง
อืม
โอ้
อืมอืม
ตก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 น่า แม่เราว่าปีใหม่วิทย์เดี๋ยวได้หรอ ยังยังอยู่ปีนี้หรอยังบ่ทันได้
อืมเดี๋ยวหอมจับ เกือบปีใหม่วิทย์เลย
เดี๋ยววิจิต ถามว่าเที่ยงคุกมันเนี่ยปีใหม่อะ
อืม
เอารถเอารถเอารถ
อยู่เมืองไทยบ่หรืออยู่เมืองลาว
เอาเขียนให้ได้นะ
เราบอกว่าจะหาข้างก็
เออมามา
จะฝืนดังขนาดเนาะ
คนรถคนรถ
อืม เที่ยงคืนก็บุ่มบ่ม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 
ฟังเสียงยังบ่ ปลืมลืมบ่
เอาคำเพลงเอา ว่าเอ้ยมาหาแม่เด้อ
อ่ะไปไหมปุ่นไปไหม
ทุกอย่างเป็นยานยายาใส่บอง
หำยังคุณค่าบ่บ่อ่ะ ยุบมือเขาแหง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่เด้อ
ไปกินไปไว้
เด้อไปเด้อไปเด้อ นะ
ไปมาใช้เด้อ
โอ้ยอยากทางไม่ไปเลย พี่ยังโมโหดอก บึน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 
เดี๋ยวจะว่ามันก็ยังใส่หลินจัก
ก็พาเหรียญแล้วตอน
เนี่ยพ่อไปยังไปวัดอยู่
อืม
เจ้าพ่อไอ้
อืมบึนบึน เฮ้ยอะไรอะฮะ
อืม
เออ
อืมอันนี้ลูกอ่ะ
อืม
พี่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  อุ้ยชนเลยเด้อเด้อเด้อไปหับเด้อแม่สิเอาน้องไปเด้อ บึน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 รถเด้กูกูรถตกล่างแล้วรถตกล่างแล้ว รถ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 มาห้ามเด้ ได้รถนะ อืมแม่แม่บ่เอาขอบใจเด้อเบิ่งเด้อแม่สิไปเด้อเด้อสองสาม เอาลงไปตกล่างโอ้ย เก็บมาเร็ว เก็บมาเร็ว เก็บมาให้แม่เร็ว เก็บมาให้แม่เร็ว
น้ำถ่วมเนาะทางนั้นป้าเลย
ทำไม
ปักใต้
มันตกปีแล้ว
ที่สหาสหกก็บอกว่า
อืมเอามามามาเออ
อ่าน้ำท่วม
มาห้ามอยู่เที่ยงไอ้หลาดมาจะบ่มันนะ
เอาเห็น
อืมว่าหลาดบ่มาแล้วอ่ะ
เขาปลูกพัง
นี่เราติดงานเหมือนกัน
แค่บางนิ้วเด้บางนิ้วเด้ นิ้วนิ้วนิ้วเด้ มันก็แม่นมันก็ลอกกูแม่นสิ
บอก
ไป
นะคะ
ไป
อืม ตุ้มตุ้มตุ้ม
เคยมา
อ่ะขี่รถชิ่งว่ากระพอนะฮะ
ขี่ป่ะ
สิ่งไปชิงมาเพื่อน
อืม
นายเพื่อนผู้
แล้วเพื่อน
เออ
อืมอืมอืม
ผม
ผมเอื้อย เอื้อยแพง อืมแพงเนยเด้แพงเนยอยู่ โอ้ยจ้านะ
โอ้ยมั่วละเครื่องกันเลย
อืมเครื่องเครื่องอะไรงานหัวเลย
สี่สี่แทงไพ่สี่ดู
แพงไพ่นี่เบิร์ดคู่คนนี่แพงไพ่มาทำแพงไพ่สิลูกแพงไพ่สิแพงไพ่ แพงไอ้ทนน่ะเออ แพงไม่ยังไอ้ทนน่ะอันนี้เป็นนอนปลากูมือกูมือนะ
กลางคืนนอนก็เล่นพอพากินรถนะครับ
จักที่เนาะ
ไพ่แพงไพ่แพงเออแพงไพ่แพง
แพงไพ่
ถามใหม่เหรอ
ไพ่ แพงไพ่แพงไพ่
มันแพงไผ
แพงไพ่แพงไพ่
สีดูสีดูสีดูแพงไผ
หาคนแพงไพ่
แพงไพ่นี่สาวๆนี่บ่แพงบ่คะสาวๆพี่พี่นี่ พี่พี่บ่แพงบ่ลูก
แพงดูไพ่แพงไพ่
บ่ล่ะแพงอยู่พี่พี่นี่
แพงไพ่สี่ดู
แพงไผ
เฮ้ย
ไผขี้ดื้อ ไผขี้ดื้อขี้ดู
วาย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 
นอนเต้นกับบุญอยู่
ลมแห้ง นี่ยังว่าน่ะใครกลัววังมันน่ะเนาะเอาเข้าไปน่ะมาแห้งก็แห้งเนาะ
ต้นไม้จนช่วยไปแล้ว
โอ้ย มันถามเที่ยงขึ้นทางกะซีดังขนาด
นี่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  น้องรอดเข้าไปนั่นนี่ เป็นหู
มันน่าลอยเข้าไปนี่
ชน
ได้
ผัดปรุง
รอดเขาจริงสิ นุ่มมัน แห้งๆเลยเนาะ
อืม
เรื่องเชิงท่า
กับปุ้นกินตอนไหนกู
รถรถมันมาลืมเลย
อืม อืม ยุบเฉย ยุบน้อง
เอาออกสิ
อืม ยุบถ้าอยากยุบ
มันแสบนะคะ
มันอยากกินตีนไก่แล้วมันลืมแล้วมันเนี่ย
มันเริ่มแล้ว มันแน่แล้ว
อืมไปเลย
มาได้พอมา ได้พอค่ะ พอได้ลูกพอได้
เห็นปะ
ไปเป็นปืนเด้อ
เอาพี่ไว้
เป็นปืนน้ำพอไป
กินข้าวเร็วมามาเร็ว <coughs> มามาอัพ รอนมอยู่ฮะหน่อยเอ้ย
มาพอแล้วเผาเห็นไหม
น่า
เต็บอะจึบอะจึบ
สวัสดีป่าลุง
ห่วยย่างหักสบายที่บาลุงเลย
มาอยู่นครไหม นครไหม
ไปตักน้ำให้ลูกไปนะเขาน่ะไปนะ นี่น้ำพองมาแหงกับดีไม่ใช่ ลาไปลุงให้นายลูกละ เนื้อจ้า ไม่เพชร
กินน้ำก่อน มันเคยแห้ง
โอ้ยซ่าตั้งข้างล่างร้อยน่ะเก็บไป
น้องจะกิน ไปบ่กินหัว
พอกันคลิปหนาเด้อปลาลูกขอบคุณที่มาเบิ่งมาส่ง
ลาเลยเด้อจ้าป่าลุงพอกันใหม่เด้อจ้าป่าลุง
หัว